นี่หมอจะมาสอนวิธีใส่คอนแทคเลนส์สำหรับมือใหม่นะคะ หมอเองก็มือใหม่ค่ะ ปกติเนี่ยไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำ แต่รับรองว่าวิธีนี้เนี่ยมือใหม่ใส่ได้แน่นอน ก่อนอื่นเลยต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ และเช็ดให้แห้งด้วยผ้าหรือกระดาษที่ไม่มีขลุย เช็คเบอร์คอนแทคเลนส์ว่าถูกต้องไหม แกะออกมา แล้วเอานิ้วชี้มือข้างที่ถนัดแตะคอนแทคเลนส์ออกมา ตรวจดูว่าไม่มีขาดหรือชำรุด เวลาดูว่าถูกด้านไหม ให้ดูลักษณะของคอนแทคเลนส์จะเป็นรูปถ้วยลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือผิดด้าน วิธีเช็คอีกแบบหนึ่งคือให้ลองบีบ ถ้าถูกด้านมันจะม้วนเข้าแบบนี้ แต่ถ้าผิดด้านเวลาบีบมันจะแบะออกแบบนี้ เอามือข้างที่ไม่ถนัดเปิดบริเวณเปลือกตาด้านบนกดไว้ที่กระดูกคิ้ว แล้วเอานิ้วกลางและนิ้วนางข้างที่ถนัดแหวกเปลือกตาล่างลง ถ้าใส่ไม่เข้าหล่นออกมาให้ล้างด้วยน้ำยาล้าง